หนู2 เดือนหน่อยๆแล้วนะ หนูชื่อน้องเคส น้องเคส น้องเคส น้องเคสค่ะ มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย อะไรนะ มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ยิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหวาน โอ้ย โอ้ย ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวาน เอา เอา ยิ้มหวานหวาน อย่าลืมติดตามช่องพ่อหนูด้วยนะ ของพี่หนูนะ ค้ำคุณ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ หนูชื่อน้องเคส